สวัสดีพี่น้องพบกับwanlopพาเลาะครับ เช้าวันอาทิตย์ตอนเช้าๆครับ นี่สิพาพี่น้องไปปั่นจักรยานออกกำลังกายครับ นี่จักรยานจอดเรียงรายอยู่ข้างหลังครับจักรยานยูไบค์ครับ จะไปเลือกเอาคันงามๆครับ เสบียงตอนเช้าก็มีนี่ครับกล้วยมี น้ำลูกเดือยครับแซนด์วิช น้ำเกลือแร่น้ำดื่มเตรียมพร้อมครับ กันตอนต่อไปก็ไปหาเลือกเอาจักรยานคันงามๆครับมักคันใดเลือกเอาเลย ไอ้ที่เบาะหันมาข้างหลังนี่หมายความว่ามันมีปัญหาครับบ่ต้องเอา ค่อนข้างเก่าในจักหน่อยครับแถวนี้ ตัวนี้เป็นจักรยานสำหรับเช่าครับยูไบไต้หวัน การเช่าก็สะดวกสบายครับใช้บัตรโยโย่ขาครับ แตะเลย นี่ครับเซ็นเซอร์โซน เรียบร้อยแล้วครับ ดึงจักรยานออกมา โอเคครับตอนนี้ได้พาหะคู่ใจแล้ว พร้อมที่จะเดินทางแล้วครับ ครับผมสำหรับเส้นทางที่เลือกใส่มื้อนี้ก็ ใส่เส้นทางจาก อิงเกอไปสุรินทร์ครับ เส้นทางเก่าเส้นทางเดิมที่คุ้นเคยครับ มาปั่นประจำครับเส้นนี้ ตอนนี้ก็เวลา6 โมงกว่าครับ6 โมง 40 50 นาทีเช้าๆ คนก็ยังบ่ทันหลายครับ แต่ก็พอเมียเห็นประปรายครับ อาจจะเป็นเพราะยังบ่ทันขึ้นถึงเส้นทางหลักครับต้อง ปั่นไปต่ออีกจักหน่อยครับ ตอนนี้บรรยากาศดีดีครับ แดดอ่อนๆครับ มีเมฆค่อนข้างหนาครับบดบังแสงแดด
这台我的呢，你的白色。
นี่ครับกิจกรรมของคนไต้หวันครับ เป็นประเทศที่นิยมออกกำลังกาย ตอนนี้พ่ออีกกลุ่มหนึ่งครับนี่
两个站没有连在一起。
พากันมาแล่นจ็อกกิ้งตอนเช้าๆครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ขึ้นสู่เส้นทางหลักแล้วครับ พอขึ้นสู่เส้นทางหลักก็จะเริ่มเห็น ผู้คนสวนไปสวนมาครับ บรรยากาศดีๆครับอากาศตอนเช้าๆสดชื่นแจ่มใสครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ครับ สำหรับทางปั่นจักรยานของไต้หวันก็เป็นเส้นทางที่มีความปลอดภัยครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับการปั่นจักรยาน แล่นจ็อกกิ้งออกกำลังกายครับ ห้ามให้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถชนิดอื่น เข้ามาใส่ครับ นอกจากนั้นครับตามไล่ทางก็จะมีกล้องวิดีโอวงจรปิดครับ เพื่อ ความปลอดภัยครับ ฉะนั้นเราก็สามารถมาปั่นได้ทั้งยามมื้อเว้นยามมื้อคืนครับ รับรองความปลอดภัยสูงครับไต้หวัน นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ก็จะมีบรรดานักปั่นครับปั่นสวนทางกันมาเรื่อยๆ จักรยานที่ใช้ก็มีทั้งจักรยานส่วนตัวครับแล้วก็ จักรยานเช่าของเอกชน ก็จะเป็นยูไบแบบผมนี่ก็หลายครับ ข้างหลังมีรถมาครับ ฝั่งนั้นเป็น วิวแม่น้ำครับ น้ำตาหัน กามฟัง ทั้งพุ่นเป็น สั้นเสียครับเห็นตึกสูงๆอยู่ฝั่งพุ่นครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนี่เป็นสวนหย่อมขนาดใหญ่ครับสวนสาธารณะ ตอนนี้เมฆหลายอีหลีครับ นี่ครับกล้องวิดีโอวงจรปิดข้างหน้านี่ ระบบความ รักษาความปลอดภัยสุดยอดครับไต้หวัน มาถึงระยะนี้ก็จะเห็นชัดเจนครับว่า ทางจักรยานกับทางรถยนต์นั้นแยกกันอย่างชัดเจนครับ เป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนครับ เสือหมอบแซงไปหลายคันแล้วครับพี่น้องมันนี้ สำหรับเส้นทางเส้นนี้ก็มีความยาวบ่ต่ำกว่า10 กิโลเมตรครับ จากกิ่งเกอไปหา สั้นสงครับ จักรยานไฟฟ้านั้นใช้ ปีไทยครับไปหาปลาเพิ่งเสือข้างหลังส่งเปียกๆครับ อากาศสดชื่นดีครับเท่านี้ เราจะพาพี่น้องตาม จักรยานไฟฟ้าคันนี้ไปครับ ว่าเขาเจ้าสิไปไส นี่เป็นเส้นปีกย่อยครับ เลาะลง ข้างล่างครับ เข้าใกล้แม่น้ำครับ มาเส้นนี้สิได้ชมวิวแม่น้ำครับ มีเส้นแยกย่อยสองเส้น มาผู้เดียว ไปเกียร์ได้ครับเส้นนี้ ลงรางวันนี้ครับ นี่ก็จะบ่ค่อยมีคนเที่ยวครับส่วนมากก็เจ้าที่ใช้เส้นเทิงครับเส้นหลัก ของฝากข้างที่เต็มไปด้วยต้นกระถินครับหรือว่าผักเกษตรครับ หลายดีครับ คนไต้หวันเขาเจ้าบ่กินครับ คนไทยกินเขาเจ้าก็ถามว่ามันกินได้อยู่บ่พะนะ เขาเจ้าบ่รู้จักของแซ่บครับ มีจักรยานจอดถิ่มไว้นี่แสดงว่ามีคนมาหาปลาพี่น้องแถวนี้ ฝั่งนี้แจ่มนะ ฝั่งนี้มันย้อนแสง ไปแบบเต็มสปีดเลยจังสิได้เหงื่อ ปั่นซ่าปั่นหากันบ่ได้เหงื่อเลย โอ้ ผักเกษตรยังหลายคือเก่าเว้ย ตัวนี้งามเลยวะ จังวะ จังไงวะ กินกับตำบักหุ่งตอนสวยนี่นะ เดี๋ยวต้นน้ำวะ ฮะ เออ ลิงงาเอาหั่นละ อากาศดีขนาดมื้อนี้เช้านี้บ่มีแดด เดี๋ยวไปใส่คนนึง ตอนนี้ปั่นอยู่เส้นล่างครับว่ามันเส้นทางหลัก สองข้างเลยเต็มไปด้วยป่ากฐินครับ ท้องฟ้าเช้านี้ก็สดชื่น สดใสขนาดครับ อากาศกำลังดีครับบ่ร้อน เหมาะสำหรับการออกกำลังกายเป็นอย่างยิ่งครับ บรรยากาศแบบนี้ เก็บให้พี่น้องเบิ่งผักกระเฉดครับ โอ้ เอาไปเลี้ยงหมูด้วยเนาะ พูดนี่ เอ๊ะมายาอยู่ข้างในพี่น้องนี่แต่ผักกระเฉดทั้งนั้นเลยนี่ ต้มเลี้ยงหมูนี่สุดยอดเลยนี่ผักกระเฉดผักกระถินนี่ ผักกระเฉดงามๆพี่น้อง จะมาเตือนเข้าห้องน้ำแล้ว ลืมค่าปั่นจักรยานเพิ่น <laughs> ไปกันต่อครับ เก็บว่าได้อยากได้กิน เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ เป็นเกียร์สอง มันถึงเอาไว้ได้นน แซงนะเด้อขอแซงขอแซง โอ้เด้อโอ้บ่เห็นรถไฟจ้ะ จักรยานผู้ใดจอดทิ้งไว้นั่น เจ้าของเครื่องบินอยู่นี่มันอยู่ไสวะ มาที่ใดก็เห็นอาทิตย์นั่นเว้ย อ้วนอ่ะหมุน <laughs> โซ่อีกต่างหาก ตอนนี้ก็ปั่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วพี่น้องนั่งเซาเมื่อยกันจักเบิด เพิ่มพลังกับแซนด์วิชจังหน่อยครับ เดี๋ยวจะออกเดินทางกันต่อครับ โอ้นกฝูงอย่างเงี้ยเลยที่ไหน นกเอี้ยง โอ้บินมาหาเขาแล้ว ใส่กินยังก็บ่
บ่
บ่ต้องต่อกันไหนกัน
ห้องเยอะ โอ้ได้แย่ครับอยู่
นั่งท้องต่างเสมอยนั่งเศร้าห่ม
มาจากโลเราประมาณจากโล 3-4 โล
หาโลได้อยู่มั้ง
5 โลเนาะ
ประมาณ5 กิโลได้อยู่
5 โล ยังบ่ถึงตอนกลับนี่ ยังก็ยังน้อยละ
ไปข้างหน้าวิวงามเด้อ ไปต่ออีกประมาณ 2-3 โลนี่วิวงามเด้อข้างหน้า ใส่แค่ไปตั้งปุ่นเสียไป
เอ้ย
ข้างหน้า
น่าเลย
ไปต่อเรื่อยๆ
นี่ไปเจนว่าสุดเกินตัวนี้ เจน เขาเกียรตาซี่ ที่ไปดิน่ะเนี่ย ไปนี่สุดนี่ เจนว่าสุดเจนว่าเขาถนนใหญ่เจนว่าไปน้ำถนนใหญ่อยู่พุ่น ไปมันบ่ ที่หางเกิน ขึ้นไปอีก ขึ้นว่านี่ไปเขามองแยกละลายอันว่าถนนใหญ่อันว่าตอนนี้ไปอีกก่อน ไปอีกยิ่งยาวไปฮอดพุ่นอ่ะ เกือบฮอดพุ่นเลย นี่เขาปั่นจักรยานน้ำไทยเขาเนี่ยนะ
อืม
ดูวิววันนี้
ต้นไม้ที่ปลูกไว้สองต้นเฮียงกันก็บ่แล้ว บ่ได้อูเปมาแขวน <laughs> โอ้พี่ใส่พี่ใส่พี่ใส่โอ้ยไปแล้วคุณ เมียว่าฝนลิ้นเหมือนโอ้ยจะฝนลิ้นอยู่ใส่แดดเปรียงๆอยู่
อยู่ทางงานอาจจะเห็นว่ามันเป็นจุดนี้เดียว
อาจจะลิ้นบ่
มันก็คือกัน
เดี๋ยวขึ้นไปทางบนช่องกึ่มๆเดิม
เขาได้กัน ต้องคอยความจริงนะ ที่ยังกินว่าเนื้อแห้ง เนื้อแห้งพวกเขากล้องดูให้กิน งานนี้เขากล้องแซ่บ เขามาซ้อม
เนี่ย
แม่
มันจังคือมาจังคือมาปั่นจักรยานเห็นกระเจ้าเที่ยวผ่านไปผ่านมา เมื่อกี้มันเห็นแต่ต้นไม้
มันคงอยากทำแบบนั้น มีแหงก็ นั่งคิดข้างเลย
ฮะ
เขาคนข้าง เขาว่าซ้อมยังกินน้ำทั้ง ในกินมันนั้น
บ่ฝ่าเนาะไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆว่าได้เฝ้าฟังไว้ได้ เดี๋ยวที่ไปเบื้องนั่งเบื้องเขาที่เบ็ดอย่างเดียว
มันคืออะไร
อยู่หมองที่ไปนะ
อ๋อทางพุ่น ว่างนี้บ่เป็นแต่มีปลาคอบ่
มืด น้องบอกว่าครับ เบ็ดให้
น้ำตะฟังหญ้าหลายๆเดี๋ยว
ความติดฟังไป
แม่นเลยบ่